สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็มาเรียนคณิตศาสตร์กับครูฟลุ๊คเหมือนเดิมในคาบนี้เราจะเรียนเรื่องการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าจากประโยคสัญลักษณ์การลบในคาบที่แล้วเราเรียนเรื่อง เราเรียนเรื่องการบวกอ่ะเรามาทบทวนกันก่อนการบวกครูจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ขึ้นมา สี่เหลี่ยม บวกด้วย หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นหกพัน เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับสองล้านละกัน จากความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ การบวก และการลบ จะได้ จะได้สี่เหลี่ยมเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ สองล้าน ลบด้วยเท่าไหร่หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นหกพัน ดังนั้น สี่เหลี่ยมเท่ากับเท่าไหร่สี่เหลี่ยมไหนลองลบเลขมาดูซิสี่เหลี่ยมเท่ากับเท่าไหร่ เอาสองล้าน ลบด้วยหนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นหกพัน เท่ากับ เจ็ดแสนหกหมื่นสี่พันนั่นเอง อ่าแล้วก็ตอบ สี่เหลี่ยมแทน เจ็ดแสนหกหมื่นสี่พันนั่นเองอ่า ก็จะประมาณนี้การบวกถ้ามันเป็นการลบล่ะอ่าเรามาดู เรามาดูโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่ารถยนต์อเนกประสงค์ราคามากกว่ารถเก๋งหนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันบาท รถยนต์อเนกประสงค์ราคาเท่าไหร่อ่าเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้จะมีสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมตรงนี้ ลบด้วย สี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน เท่ากับหนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน อ่าเรามาดูผู้ชายคนนี้เขาว่าไงยังจำกันได้ไหมถ้าเราแทนสามเหลี่ยมห้าเหลี่ยมวงกลมเป็นจำนวนนับ และสามเหลี่ยมลบห้าเหลี่ยมเท่ากับวงกลมจะได้สามเหลี่ยมเท่ากับวงกลมบวกห้าเหลี่ยมนั่นเอง จากความสัมพันธ์การบวกและการลบจะได้สี่เหลี่ยมเท่ากับหนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บวกด้วย สี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน พอบวกกันแล้วจะได้คำตอบเท่ากับ หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดพัน ดังนั้น รถอเนกประสงค์ราคาหนึ่งล้านหกแสนเจ็ดพันบาทนั่นเอง ข้อสอง ถ้าจินดาซื้อรถกระบะโดยจ่ายเงินดาวน์จำนวนหนึ่งจำนวนหนึ่งเราไม่รู้เราก็ให้เป็นสี่เหลี่ยมไปก่อนจำนวนหนึ่ง แล้วยังเหลือเงินต้องจ่ายอีก เจ็ดพัน บาทจินดาจ่ายเงินดาวน์ไปแล้วกี่บาทเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ดังนี้ จะมีราคาราคารถราคาหลัก เเจ็ดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท และลบด้วยจำนวนหนึ่งที่เงินที่เราจ่ายไปแล้วเงินที่จ่ายไปแล้วจำนวนหนึ่งลบด้วยสี่เหลี่ยม เท่ากับ เท่ากับ เจ็ดแสน บาทนั่นเองอ่าเราลองดูผู้ชายคนนี้เขาว่าง่ายถ้าแทนสามเหลี่ยมห้าเหลี่ยมวงกลมเป็นจำนวนนับ สามเหลี่ยมลบห้าเหลี่ยมเท่ากับวงกลมดังนั้นห้าเหลี่ยมเท่ากับสามเหลี่ยมลบวงกลมนั่นเอง อ่าเดี๋ยวครูแทนอันนี้นะ แทนอันนี้เป็นสามเหลี่ยมอ่าแทนนี้เป็นห้าเหลี่ยม ห้าเหลี่ยมอันนี้เป็นวงกลมดังนั้นห้าเหลี่ยมนี้ จะเท่ากับเท่าไหร่ห้าเหลี่ยมห้าเหลี่ยมเท่ากับวงกลมดังนั้น สี่เหลี่ยมเท่ากับสามเหลี่ยมเราคืออะไร เจ็ดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน อ่าลบด้วยลบด้วยวงกลมวงกลมคือเท่าไหร่ เจ็ดแสนนั่นเอง ก็จะเหมือนกับ ประโยคตรงนี้อ่าดังนั้นพอลบกันแล้วจะได้เท่ากับ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ดังนั้นลินจินดาจ่ายเงินดาวไปแล้ว เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนั่นเอง ดูผู้ชายคนนี้เขาว่าไงเงินดาวคืออะไรเงินดาว เงินดาวหมายถึงเงินที่ชำระครั้งแรกเมื่อทำสัญญาโดยมีข้อตกลงว่าเงินส่วนที่เหลือจะผ่อนส่งเป็นงวดๆตามจำนวนเงินที่กำหนด สมมุติเรามีของอยู่หนึ่งล้านสินค้าชิ้นนี้หนึ่งล้านบาทอ่า เขาให้ดาวเราต้องดาวอย่างน้อยเท่าไหร่ อย่างน้อย สองแสน อ่ะเราก็จ่าย สองแสน ไปก่อน จ่าย สองแสน เราเหลือเท่าไหร่ เหลือจากเดิมเท่าไหร่เหลืออยู่ แปดแสน นั่นเอง และทีนี้ ข้อตกลงเขาว่าไงถ้าข้อตกลงเขาว่าให้จ่ายเดือนละแสนน่ะเราต้องจ่ายทั้งหมดกี่เดือน แปดเดือนนั่นเองก็จะประมาณนี้เงินดาว กับการผ่อนส่งเป็นงวดๆ อ่าเรามาดูข้อนี้ ถ้า เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้า ลบด้วยสี่เหลี่ยมเท่ากับ สองแสนห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า แล้วสี่เหลี่ยมแทนจำนวนใดอ่าเราก็ลอกโจทย์ลงมาได้ดังนี้ จากความสัมพันธ์การบวกและการลบจะได้ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้า ลบด้วย สองแสนห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า เท่ากับสี่เหลี่ยมพอลบกันแล้วจะได้สี่เหลี่ยมเท่าไหร่ ได้ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าร้อยสามสิบหก นั่นเอง เราลองตรวจสอบคำตอบดูเราเอา เจ็ดแสน นี้ ไปแทนในสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยอ่าไปแทนในสี่เหลี่ยมตรงนี้ ซึ่งก็ได้ดังนี้เลยตรวจสอบ พอลบกันแล้วได้ สองแสนห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ไหม ถ้าได้ก็จะได้ตรงตามกับโจทย์นั่นเองอ่าดังนั้นเราจะทำถูกถ้าไม่ได้แสดงว่าเราทำผิดนั่นเอง อ่าเรามาดูลองทำข้อนี้ดูซิ หาจำนวนที่แทนด้วยสี่เหลี่ยม ถ้าสี่เหลี่ยมลบด้วย หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ เท่ากับ ห้าแสน ห้าล้าน เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วสี่เหลี่ยมแทนจำนวนใด แล้วก็ลอกโจทย์ลงมาจากความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบจะได้อะไร จะได้ ห้าล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บวกด้วยอ่ะบวกด้วยนะให้เราไปดูความสัมพันธ์ของ รูปสามเหลี่ยม ห้าเหลี่ยมและวงกลมมาดีๆอ่าบวกด้วย หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบนั่นเองบวกกันแล้วได้เท่าไหร่ อ่าบวกกันแล้วได้ เจ็ดล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดนั่นเองดังนั้นสี่เหลี่ยมแทนด้วย เจ็ดล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดนั่นเอง ตอบตอบเท่าไหร่เขียนลงไปเจ็ดล้านสี่แสนหนึ่งหมื่น เจ็ดพัน สี่ร้อยห้าสิบ เจ็ดนั่นเอง พอตรวจสอบคำตอบแล้วก็เอาคำตอบที่เราหาได้เนี่ยไปแทนตรงโจทย์ ไปแทนในสี่เหลี่ยมนั่นเองสี่เหลี่ยมเรามีค่าเท่าไหร่ เจ็ดล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดลบด้วย หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ ได้คำตอบไหมได้คำตอบเท่าไหร่ ถ้าได้ตรงกันถ้าได้ตรงกับโจทย์แสดงว่าเราทำถูกนะครับอ่านี่ตรงกับโจทย์ตรงนี้ ถ้าเราได้ไม่ตรงแสดงว่าเราทำผิดอ่า โจทย์เสร็จหรือยัง ใครทำเสร็จแล้วก็ทำหน้าต่อไปรอดูเลย อ่าครูจะไปแล้วนะ เขาบอกว่าให้แสดงวิธีทำให้แสดงวิธีหาจำนวนที่แทนด้วยสี่เหลี่ยมโดยใช้เครื่องคิดเลขได้อ่าข้อนี้ใช้เครื่องคิดเลขได้นะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่า แปดแสนสองหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบสี่ ลบด้วยสี่เหลี่ยมเท่ากับ สองแสนสามพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด อ่าวิธีทำ จากความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ การบวกกับการลบการบวกกับการลบ จะได้ สี่เหลี่ยมเท่ากับเท่าไหร่สี่เหลี่ยม เท่ากับ แปดแสนสองหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบสี่ ลบด้วย สองแสนสามพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด ดังนั้น สี่เหลี่ยมเท่ากับเท่าไหร่สี่เหลี่ยมลบกันแล้วได้เท่าไหร่ ลบกันแล้วได้ หกแสนสองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม นั่นเองดังนั้นสี่เหลี่ยมแทนด้วย หกแสนสองหมื่น สอง พัน หนึ่งร้อย ยี่สิบสาม อ่าต่อมาข้อสองข้อสองเขาว่าไงสี่เหลี่ยมลบด้วยหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นแปดร้อยเท่ากับหนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ จากความสัมพันธ์จะเขียนไปก่อนเลยจากความสัมพันธ์ การบวก กับการลบ จะได้ สี่เหลี่ยมเท่ากับเท่าไหร่สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมเท่ากับหนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดอันนี้ลบหรือบวก ลบหรือบวก อ่าบวกนะบวก บวกด้วยหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น แปดร้อย อ่าดังนั้น สี่เหลี่ยมเท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่บวกกันแล้วได้เท่าไหร่ใช้เครื่องคิดเลขได้นะบวกกันแล้วได้ สองล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดนั่นเองดังนั้นสี่เหลี่ยมแทนด้วย สองล้านสามแสนเก้าหมื่น เจ็ดพัน เก้าร้อยเก้าสิบ เจ็ดนั่นเอง ต่อมาข้อที่สาม ข้อที่สามโจทย์เขาว่าไงสี่เหลี่ยมลบด้วย หกแสนสามหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบสี่ เท่ากับ ห้าแสนแปดหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบห้า เขียนไปก่อนเลยจากความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ การบวก กับการลบ จะได้ สี่เหลี่ยมเท่ากับเท่าไหร่สี่เหลี่ยม เท่ากับ ห้าแสนแปดหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบห้า บวกหรือลบอันนี้บวกหรือลบ บวกนะบวก บวกด้วย หกแสนสามหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบสี่ ดังนั้น สี่เหลี่ยมเท่ากับเท่าไหร่สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมเท่ากับอ่าลองใช้เครื่องคิดเลขดูบวกกันแล้วได้เท่าไหร่ บวกกันแล้วได้ หนึ่งล้านเท่าไหร่หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน สามร้อยสามสิบเก้านั่นเองอ่าตอบสี่เหลี่ยมแทนหนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน สามร้อยสามสิบเก้า ต่อมาข้อที่สี่อ่าข้อที่สี่ เขียนด้วยนะจากความสัมพันธ์การบวกและการลบอ่าเขียนตรงนี้นะ จะได้ สี่เหลี่ยมเท่ากับเท่าไหร่สี่เหลี่ยม เท่ากับ สามล้านเก้าแสนสองหมื่นสี่พัน ยี่สิบเอ็ด อันนี้ลบหรือบวก อ่าลบนะลบด้วยหนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นสามพันเจ็ด ร้อยยี่สิบสี่ ดังนั้น สี่เหลี่ยมเท่ากับเท่าไหร่สี่เหลี่ยม เท่ากับ สองล้านสามแสนแปดหมื่นสองร้อยเก้าสิบเจ็ด ตอบสี่เหลี่ยมแทน สองล้านสามแสนแปดหมื่น สองร้อย เก้าสิบ เจ็ด นั่นเอง อ่าเสร็จหรือยัง เรามาดูผู้ชาย ข้างข้างขวานี่เขาบอกว่าไง สามล้านเก้าแสนสองหมื่นสี่พันยี่สิบเอ็ด ลบด้วยสี่เหลี่ยมเท่ากับ หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ มีความหมายเหมือนกับเหมือนกับกรอบสีฟ้านี่นะครับอ่ามีความหมายเหมือนกัน ต่อมา เรามาตรวจสอบความเข้าใจกันก่อนอ่า เขาบอกว่าให้แสดงหาวิธีจำนวนที่แทนด้วยสี่เหลี่ยมโดยใช้เครื่องคิดเลข อ่าลองหยุดวิดีโอไว้แล้วลองทำดูก่อนนะครับ หยุดวิดีโอไว้ก่อนถึงมันจะเป็นถ่ายทอดสดอยู่แต่ว่าให้เราหยุดไว้ก่อนนะครับสามารถมาดูต่อพร้อมกันทีหลังก็ได้เหมือนกัน ถ้าใครทำเสร็จแล้วก็มาดูพร้อมกันเลย วิธีทำวิธีทำเขียนไป จากความสัมพันธ์การบวกกับการลบอ่านี่อย่าลืมเขียนนะครับ จะได้ สี่เหลี่ยมเท่ากับเท่ากับอะไรเท่ากับ เจ็ดแสนสามหมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบสาม ลบหรือบวกนี่ลบหรือบวก ลบหรือบวก อ่าลบนะครับลบ สองแสนสี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ดังนั้น สี่เหลี่ยมเท่ากับเท่าไหร่ลบกันแล้วได้เท่าไหร่ ได้ สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสิบสาม นั่นเอง อ่าตอบ สี่เหลี่ยมแทน สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสิบ สาม นั่นเอง ข้อสองวิธีทำ จากความสัมพันธ์การบวกกับการลบ จะได้ สี่เหลี่ยมเท่ากับเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ เจ็ดล้านหกแสนสามหมื่นสองพัน เจ็ดร้อยหกสิบแปด ลบหรือบวกอันนี้ลบหรือบวก อ่าบวกนะบวกบวกด้วย หกล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันยี่สิบเอ็ด ดังนั้น สี่เหลี่ยมเท่ากับเท่าไหร่บวกกันแล้วได้ สิบสามล้านเจ็ดแสนหกหมื่นหกพัน เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า นั่นเอง ตอบ สี่เหลี่ยมแทน สิบสามล้าน เจ็ดแสนหกหมื่นหกพัน เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า เขียนลงไป ข้อสาม ข้อสามเขาว่าไงข้อสาม สี่เหลี่ยมลบด้วย สามแสนหนึ่งหมื่นสองพันสามสิบสอง เท่ากับ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบสาม นั่นเอง วิธีทำ วิธีทำ จากความสัมพันธ์การบวกกับการลบ จะได้ จะได้สี่เหลี่ยมเท่ากับเท่าไหร่ สี่เหลี่ยมเท่ากับ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบสาม อันนี้บวกหรือลบ อ่า มองออกไหมบวกหรือลบ บวกนะ บวก บวกด้วย สามแสนหนึ่งหมื่นสองพันสามสิบสอง ดังนั้น สี่เหลี่ยมเท่ากับ บวกกันแล้วได้เท่าไหร่ บวกกันแล้วได้ หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบห้า นั่นเอง ตอบ สี่เหลี่ยมแทน หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน สี่ร้อยห้าสิบ ห้า นั่นเอง ข้อสุดท้าย เจ็ด เจ็ดล้านหกแสนสองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ลบด้วยสี่เหลี่ยมเท่ากับ สองล้านสองแสนห้าพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ก็เขียนไปวิธีทำ จากความสัมพันธ์การบวกกับการลบ จะได้ สี่เหลี่ยมเท่ากับเท่าไหร่สี่เหลี่ยม เท่ากับเจ็ดล้านหกแสน ครูเขียนใหม่ก่อน เขียนจนลงไป เจ็ดล้านหกแสนสองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ลบหรือบวกนี่ลบหรือบวก อ่าลบหรือบวกตอบในใจนะลบหรือบวก ลบนะลบลบด้วย สองล้านสองแสนห้าพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ดังนั้น สี่เหลี่ยมเท่ากับลบกันแล้วได้เท่าไหร่ ห้าแสนสี่หมื่นสองพันสองร้อย ห้าแสนห้าล้านสี่แสนสองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนั่นเอง ตอบ สี่เหลี่ยมแทน ห้าล้าน สี่แสน ห้าล้านสี่แสน สองหมื่นสองพัน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนั่นเอง เรามาดูสิ่งที่ได้เรียนรู้ซิ สิ่งที่ได้เรียนรู้เราได้เรียนรู้อะไร เขาบอกว่าจาก ห้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน ลบด้วยสี่เหลี่ยมเท่ากับ สี่หมื่นหนึ่งพัน สี่เหลี่ยมแทนด้วยจำนวนใดและมีวิธี การอย่างไรเราเขียนวิธีทำ จากความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ การบวก กับการลบ จะได้ สี่เหลี่ยมเท่ากับเท่าไหร่สี่เหลี่ยมเท่ากับ ห้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน อันนี้ลบหรือบวก ลบหรือบวกอ่าลบหน้าลบลบด้วยสี่หมื่นหนึ่งพัน อ่า สี่หมื่นหนึ่งพันนะ ปั๊บ ดังนั้น ลบกันแล้วได้เท่าไหร่ ลบกันได้แล้วห้าแสนนั่นเอง อ่าตอบ สี่เหลี่ยมแทน ห้า แสนนั่นเอง อ่า สำหรับคณิตศาสตร์วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ